ที่ได้เดินทางมาถึงที่วัดแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยทั้งคนนั่งคนขับเลยนะโยมนะ
วัดบ้านหนองหูลิงครับ อำเภอแกดำเนาะ
ให้โชคดีรับ
วัดหนองหูลิงครับแถวบ้าน
ต้อนรับอำนวยความสะดวกให้กับพุทธศาสนิก
บ้านครับ ถวายสังฆทานกัน กรวดน้ำ นี่กรวดน้ำ เอาไปเทใส่โคนต้นมะม่วง
โยมนะน้ำอบน้ำหอมนะทางคณะกรรมการเราก็ได้จัดเตรียม
วัดหนองหูลิงครับแถวบ้าน
ต้อนรับอำนวยความสะดวกให้กับพุทธศาสนิกชนอยู่จนเจออยู่ตรงด้านหน้าของพระอุโบสถส่งน้ำพระเพื่อความเป็นสิริมงคลได้นะ ท่านใดที่พอมีกำลังพอขึ้นบนหอระฆังสามชั้นได้นะขึ้นไปถ่ายภาพบนหอระฆังก็จะได้เห็นอุโบสถเต็มลำเรือเลยนะโยมนะหรือว่าญาติโยมท่านใดนะอยากจะหาบรรยากาศเย็นๆในน้ำตกจำลองทางฝั่งฝั่งตรงข้ามกับพระเจเอ่อกับ
เดินเข้าในพระอุโบสถครับ นะถอดรองเท้า เดี๋ยวเข้าไปในอุโบสถโบสถที่เป็นลำเรือนะครับ
ให้กับคุณพ่อชิดชัยชัยลมพร้อมด้วยครอบครัวทุกท่านจงมีความสุขและความเจริญกุศลทานใดๆที่คุณพ่อชิดชัยชัยลมได้เคยสร้างได้เคยทำเอาไว้ดีแล้วก็ขอให้กุศลทานเหล่านั้นจงเป็นตบะเป็นเดชะเป็นการช่วยเหลือประกอบกิจการงานใดๆก็มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาให้มีความเจริญรุ่งเรืองสืบไป ขอเจริญพร
ร้อนเอาเรื่องอยู่นะ อ่าต้องขึ้นหอระฆังจะได้เห็นวิวสวยๆโบสถ์เป็นเรือ โบสถ์ลำเรือเอ้ยลมเย็นดีว่ะอยู่ในนี้ อยู่ในนี้ลมเย็นดีครับ มีพร้อมเพย์ให้สแกนด้วยนะทำบุญที่วัดนี้ เดี๋ยวนี้ต้องปรับให้ทันสมัยครับ ก็รอเงินสดอย่างเดียวไม่ได้แล้ว
อ่าก็ช่วงนี้นะพุทธศาสนิกชนญาติโยมที่เดินทางมาถึงที่วัดบ้านหนองบัวลิงแล้ว
หลวงพ่อองค์ดำที่วัดหนองหูลิงครับ
ที่มีความประสงค์นะอยากจะดื่มน้ำก็เชิญนะโยมนะ น้ำดื่มก็อยู่ตรง
เดี๋ยวเราไปขึ้นหอระฆังถ่ายมุมสูงลงมานะครับ วัดหนองหูลิง ถอดรองเท้าเดินพื้นกระเบื้องแดดร้อนๆแบบนี้ครับต้องวิ่งเลย แดดแรงครับถอดรองเท้าเดินพื้นกระเบื้องก็เอาเรื่องอยู่นะครับ
อ่าก็ช่วงนี้ก็ขอประกาศบุญประกาศกุศลนะโยมนะวันนี้ก็มีคณะครอบครัว สังเงิน พร้อมด้วยวันนี้ก็ได้มาร่วมทำบุญเพื่อสร้างพระเจดีย์กับทางวัดบ้านหนองหูลิง
ไปน้ำตกกันครับ
อาตมาภาพแล้วก็ขออำนวย
บริเวณข้างๆวัดก็ ข้างโบสถ์ลำเรือนะครับ
ความสุขและความเจริญ
จะร่มรื่น
คิดสิ่งใดขอสมความมุ่งมา่ปรารถนา สิ่งใดที่ท่านปรารถนาแล้ว ปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จดังความปรารถนา ของทุกท่านทุกคนทุกประการ ขอเจริญ
นี่ก็จะเป็นมุมข้างโบสถ์นะครับ มีน้ำตก ร่มรื่นครับ เป็นรักมองมองวัดเด้อ ครับขึ้นไปหอระฆัง เดี๋ยวถ่ายน้ำตกก่อนครับ วัดหนองหูลิง มีน้ำตกจำลอง ลงไปเล่นน้ำในนี้ได้ไหมเนี่ย <laughs> อ่า ด้านโน้นก็จะเป็นโบสถ์ ถ้าอยากได้วิวโบสถ์เต็มๆก็ต้องขึ้นหอระฆังนะครับ ขึ้นหอระฆังก็จะเห็นโบสถ์เป็นรูปลำเรือ ถ้ำใต้น้ำตก มีถ้ำใต้น้ำตกด้วยครับ โอ้เย็นดีในนี้ เหมาะสำหรับเข้ามาหลบร้อนครับ เราก็จะเดินโผล่มาทางนี้ ทะลุมาด้านนี้ครับ ทะลุมาฝั่งนี้ โอ้ร้อนครับ อีลุงตุงนางดีแท้ลุง วัดหนองหูลิงอำเภอแกดำนะครับ จังหวัดมหาสารคาม หนองหูลิงอำเภอแกดำ ที่มาของวัดที่มาของชื่อวัดไม่แน่ใจนะครับว่าเพราะอะไรทำไมชื่อวัดหนองหูลิงน่าจะมีลิงเยอะนะครับ <laughs> รูปก็มีรูปลิงรูปปั้นลิงด้วย มีมะม่วงมีน้ำตกครับ สิบโมงกว่าสิบเอ็ดโมง แดดกำลังแรงเลยครับ <laughs> มุมนี้ก็จะเห็น อุโบสถรูปลำเรือสวยๆนะครับ
เจริญสุขสวัสดีนะคณะสัตยาญาติโยมที่เดินทางมาถึงที่วัด
หอระฆังอยู่ด้านนี้นะครับหอระฆังถ้าจะถ่ายวิวมุมสูงโบสถ์ลำเรือก็ต้องขึ้นที่หอระฆังด้านหลังนะครับ
กับทางวัดบ้านหนอง
โบสถ์รูปเรือนะครับ โบสถ์วัดหนองหูลิงอำเภอแกดำ
เพื่อที่จะได้ทอดถวายในวันที่ ยี่สิบหกพฤศจิกายน
มะนาวโฮ ต้องขึ้น หอระฆังครับเพื่อจะถ่ายมุมสูงของ โบสถ์รูปเรือนาคราช
ให้กับญาติผู้วายผู้วายชนด้วยการทำสังฆทานก็ขอเชิญ
อันนี้ไม่ต้องถอดรองเท้าดีหน่อย <laughs> ถอดรองเท้าไม่ไหวเลย แดดแรงๆแบบนี้ถอดรองเท้า เออเดินขึ้นข้างบนกัน ต้องขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งครับ โอ้โห สูงเอาเรื่องอยู่นะ โอ้ก็จะเห็นวิวมุมสูงครับวันนี้ ลมเย็นดีครับ เห็นวิวทุ่งนา วิวหมู่บ้าน วิวด้านนี้ วิวโบสถ์ โบสถ์รูปลำเรือ อนันตนาคราชครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ลุงมิตรมา พามา ไหว้พระวันสงกรานต์ครับผมมากับที่บ้านครอบครัวเด็กๆมาด้วยกันครับที่วัดหนองหูลิงครับอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคาม ซึ่งวัดตรงนี้ก็อยู่เลยบ้านลุงมิตรมาหน่อยเดียว ขับรถมาประมาณสักสิบนาทีได้แล้วครับจากตำบลขวาวอำเภอเมืองมหาสารคามจะมีทางเชื่อมมาระหว่าง จากเส้นหลักถนนสายยี่สิบสามถนนแจ้งสนิท วิ่งจากสารคามไปร้อยเอ็ดคือถนนหมายเลขยี่สิบสามครับจากตัวเมืองสารคามเลี้ยวขวาลงมาจะมีป้ายบอกวัดหนองหูลิงมาวิ่งเข้ามาประมาณสัก สิบนาทีสิบห้านาทีไม่เกินนี้ครับระยะทางประมาณไม่กี่กิโลครับ วัดหนองหูลิงข้างหลังก็จะเป็นโบสถ์ในลำเรืออนันตนาคราชนะครับซึ่ง บรรยากาศในวัดก็ กว้างขวางมีน้ำตกมีอะไรนะครับผม เป็น ที่มาเที่ยว มากราบไหว้ วันสงกรานต์ครับแวะมาบ้านก็เลยแวะมาหน่อยครับ มาไหว้พระ
ได้ในภพนี้ชาตินี้ก็ขอให้สิ่งที่ท่านปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จดังความปรารถนาของทุกท่านทุกคนทุกประการขอเจริญพร
วัดหนองหูลิงครับผม ลงมาจากหอระฆังแล้วครับ
จากบ้านหนองแต้
อยากลงมาเลยเพราะลมเย็นอยู่ข้างบน ข้างล่างแดดก็จะแรงหน่อยครับอากาศอย่างนี้
ประกาศอุทิศประกาศที่ประกาศนานะโยมนะ อ่าวันนี้ก็มีคุณแม่นิชาสุวรรณรอดพร้อมด้วยนางสาวพิชานันท์สุวรรณรอดและก็นายวัชรา วัชระ อังอำนวยโชค อังอำนวยโชคแล้วก็ได้มาร่วมถวายผ้าไตรจีวรนะตามเอ่อจำเป็นจำนวนเงินสองร้อยบาทนะอาตมาภาพก็ขออำนวยอวยพรให้กับคณะคุณแม่จากบ้านหนองแต้คือคุณแม่นิชานางสาวพิชานันท์และนายวัชราก็วัชระนะก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและความเจริญคิดสิ่งใดขอสมความมุ่งมั่นปรารถนากุศลทานใดๆที่ท่านได้สร้างได้ทำเอาไว้ดีแล้วก็ขอให้กุศลทานเหล่านั้นจงเป็นตบะเป็นเดชะเป็น